คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 10 ตุลาคม พิธีมหาสนิท ลูกาบทที่ 22 ข้อ 19 พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้ว ก็ทรงหักส่งให้พวกเขา ตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา
ขนมปังมหาสนิทเล็งถึงพระกายของพระเยซู ซึ่งได้แตกหักเพื่อเราผ่านการทนทุกข์ของพระองค์ พระองค์ไม่ได้เพียงสิ้นพระชนม์เพื่อเราบนกางเขน แต่ได้ทรงถูกโบยตีอย่างหนัก ที่หลังของพระองค์เต็มไปด้วยรอยบาดแผลลึกฉกรรจ์ และเช่นนี้เองเราจึงหายดีโดยรอยบาดแผลของพระองค์ ดังนั้นการรับมหาสนิทต้องนำให้เราระลึกถึงการทรงไถ่ ทั้งในแง่มุมของอารมณ์ความรู้สึก และความจริงที่เกิดขึ้นกับพระวรกายของพระองค์ พิธีมหาสนิทเป็นส่วนหนึ่งของอาหารในพิธีปัสกา ซึ่งเฉลิมฉลองเพียงปีละครั้ง อย่างไรก็ดี คริสตจักรสมัยแรก ได้มีการทำพิธีมหาสนิททุกสัปดาห์ และบางครั้งก็มีการทำพิธีนี้ทุกวัน โดยที่พระวจนะเองก็ไม่ได้ระบุเป็นการเฉพาะเจาะจงว่า เราจำเป็นต้องทำพิธีมหาสนิทบ่อยเพียงใด การรับมหาสนิทเป็นการที่เราได้ประกาศการวายพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ รวมถึงการเข้าสนิทอยู่กับพระองค์และผู้อื่น ผ่านทางการวายพระชนม์ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่11 ข้อ 23 ถึง 26 กล่าวว่า เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้ว จึงทรงหักและตรัสว่า นี่เป็นกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา หลังจากรับประทานอาหารแล้ว พระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอากัปกิริยาเดียวกัน ตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา จงทำอย่างนี้ คือเมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้ จงดื่มเพื่อระลึกถึงเรา เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปัง และดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา การกระทำเช่นนี้จึงถือเป็นการประกาศความเชื่อ ทุกครั้งที่รับมหาสนิท ให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูทำให้กับเรา เป็นการประกาศสิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้วที่กางเขน ขนมปังและน้ำองุ่นไม่ได้มีพลังหรือฤทธิ์อำนาจ แต่ขณะที่เราระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำด้วยความเชื่อ สิ่งนี้จึงทำให้เกิดพลัง ด้วยสายตาของเราจดจ่อที่พระเยซู และสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา และเมื่อเราจดจ่อที่พระเยซู ความเชื่อของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น
ให้สายตาของเราจดจ่อที่พระเยซู และสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเรา และเมื่อจดจ่อที่พระเยซู ความเชื่อของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตในทุกวัน เป็นการประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือดำเนินชีวิตด้วยการประกาศถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซู และให้ลูกระลึกถึงพระองค์ และสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้ลูกบนไม้กางเขน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน。